สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดอยู่นะคะจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย แต่วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะคะ ตัวชี้วัดนะคะ เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า ส่วนรหัสนะคะก็คือ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย จำนวนสองจำนวนเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า การเปรียบเทียบจำนวนที่มีสองหลักมีวิธีพิจารณาดังนี้นะคะ เรามาดูวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดนะคะมากกว่าจำนวนนั้นจะต้องมากกว่านะคะเช่น ห้าสิบสี่ กับ สามสิบเก้า ให้เราพิจารณาดูเลขโดดในหลักสิบของทั้งสองจำนวนนะคะ เช่น ห้าสิบสี่ เลขโดดในหลักสิบของ ห้าสิบสี่ ก็คือเลขอะไรคะ คือเลขห้าใช่ไหมคะ มันจะต้องมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ส่วน สามสิบเก้า เลขโดดในหลักสิบของ สามสิบเก้า ก็คือเลขอะไรคะ เลขสาม ซึ่งสามอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ สามสิบ งั้นก็แสดงว่า ห้าสิบ มันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า สามสิบ คะ ถูกต้องค่ะ มากกว่า สามสิบ นะคะ ดังนั้น ห้าสิบสี่ กับ สามสิบเก้า ห้าสิบสี่ จะต้องมากกว่า สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปภาพกันบ้างนะคะอ้าวนักเรียนช่วยครูนับแถวบนก่อนลูก หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย แปดหน่วย ห้าสิบ กับแปดหน่วยก็จะได้ว่า ห้าสิบแปด นะคะ อ่าแถวที่สองค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ สี่สิบ กับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบ กับหกหน่วยก็จะได้ว่า สี่สิบหก นะคะ อ่านักเรียนสังเกตที่หลักสิบนะคะ หลักสิบของแถวบนก็คือเลขห้าใช่ไหมคะ อ่า หลักสิบของแถวบนเลขห้ามีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ส่วนอ่า หลักสิบ ของแถวข้างล่างก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะ ห้าสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบคะอ่าห้าสิบมากกว่าสี่สิบนะคะก็แสดงว่าห้าสิบแปดมากกว่าสี่สิบหกนะคะเราก็ใส่สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะก็คือห้าสิบแปดใส่สัญลักษณ์มากกว่าสี่สิบหกได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะคะอ่าช่วยครูนับค่ะหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สามสิบกับกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง สาม สี่ได้สามสิบกับสี่หน่วยนะคะ แถวล่างค่ะหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบกับกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง สามกับสามหน่วยสี่สิบกับสามหน่วยก็จะได้เท่ากับสี่สิบสามนะคะอ่าสังเกตที่หลักสิบข้างบนนะคะนับได้สามสิบสี่ สามอยู่ในหลักสิบก็จะต้องมีค่าเท่าไหร่คะสามสิบถูกต้องไหมคะข้างล่างดูที่หลักสี่หลักเลขสี่หลักสิบนะคะสี่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะ สามสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบคะอ่าถูกต้องค่ะสามสิบจะน้อยกว่าสี่สิบนะคะงั้นก็แสดงว่าสามสิบสี่น้อยกว่าสี่สิบสาม อ่าเราก็มาใส่สัญลักษณ์น้อยกว่านะคะสามสิบสี่ใส่สัญลักษณ์น้อยกว่าแบบนี้นะคะสามสิบสี่น้อยกว่าสี่สิบสามแบบนี้นะคะ วิธีที่สองนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากันนะคะให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยนะคะถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดน้อยกว่าจำนวนนั้นจะน้อยกว่านะคะเช่นห้าสิบสองกับห้าสิบเก้า อาจากห้าสิบสองและห้าสิบเก้ามีหลักสิบเท่ากันคือเลขอะไรคะอาเลขห้าใช่ไหมคะก็จะมีค่าเท่ากันด้วยดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยใช่ไหมคะหลักหน่วยก็คือเลขสองกับเลขเก้าใช่ไหมคะ ห้าสิบสองเลขโดดในหลักหน่วยก็คือเลขอะไรคะเลขสองใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับสองนะคะ ห้าสิบเก้าเลขโดดในหลักหน่วยก็คือเก้ามีค่าเท่ากับเก้างั้นก็แสดงว่าสองมากกว่าหรือน้อยกว่าเก้าคะอ่าน้อยกว่าถูกต้องค่ะสองน้อยกว่าเก้านะคะเราก็เขียนสัญลักษณ์ได้ว่าห้าสิบสอง น้อยกว่าห้าสิบเก้านะคะ อ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่าอันนี้มีรูปภาพนักเรียนช่วยครูนับด้วยค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบกี่หน่วยคะหนึ่ง สอง สาม หกสิบกับสามหน่วยก็จะเขียนได้ว่าหกสิบสามนะคะแถวข้างล่างค่ะนักเรียนช่วยครูนับค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบกับกี่หน่วยคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสิบ กับห้าหน่วยก็จะได้ว่าหกสิบห้านะคะ อ่ะเราก็จะตั้งเลขสองตัว หกสิบสาม กับหกสิบห้า เราดูที่หลักสิบ หลักสิบคือเลขอะไรลูก อ่า เลขหกใช่ไหมคะ หกสิบ มันก็เท่ากับหกสิบไหมคะ เท่ากันนะคะ อ่า แล้วก็ไปดูที่หลักหน่วยค่ะ เปรียบเทียบที่หลักหน่วย ข้างบนหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขสาม มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าสาม แล้วก็ข้างล่างหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขห้า ก็มีค่าเท่ากับห้านะคะ สามกับห้า สามมากกว่าหรือน้อยกว่าห้าคะ อ่า น้อยกว่าใช่ไหมคะ สามน้อยกว่าห้า งั้นก็แสดงว่า หกสิบสาม น้อยกว่าหกสิบห้า ถูกต้องไหมคะ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์ได้ว่า หกสิบสาม สัญลักษณ์น้อยกว่าแบบนี้นะคะ หกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สามกันนะคะ ถ้าเลขโดดในหลักสิบเท่ากัน และหลักหน่วยเท่ากัน จำนวนทั้งสองจำนวนจะเท่ากันนะคะ เช่น ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสี่ เราจะพิจารณาเลขโดดในหลักสิบนะคะ จาก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ มีเลขหลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขสอง เท่ากันใช่ไหมคะ เราก็มาดูที่ว่าเลขโดดในหลักหน่วย เลขโดดในหลักหน่วยจาก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ มีเลขหลักหน่วยคือเลขอะไรคะ เลขสี่ เท่ากันไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ นั้นก็แสดงว่า ยี่สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เราก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบนะคะ แถวที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนช่วยครูนับนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่สิบ กับกี่หน่วยคะ สามหน่วย ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สี่สิบสาม นะคะ แถวที่สองค่ะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ กับอีกกี่หน่วยคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่สิบ กับสามหน่วย ก็จะได้ สี่สิบสาม เท่ากันไหมคะ อ่ะ ลองมาดูกันต่อนะคะ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสาม เราดูที่เลขหลักสิบก่อน เลขหลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขสี่เหมือนกันใช่ไหมคะ สี่เหมือนกันก็คือสี่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ก็จะเท่ากับ สี่สิบ นะคะ เราไปดูที่เลขหลักหน่วยค่ะ คือเลขอะไรคะ เลขสาม เท่ากันไหมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ สาม เท่ากับสาม ก็แสดงว่า สี่สิบสาม ที่อยู่ข้างบนนะคะ เท่ากับ สี่สิบสาม ที่อยู่ข้างล่าง อ่ะ แล้วก็มาเขียนสัญลักษณ์เท่ากับได้แบบนี้นะคะ สี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบสาม ข้อควรสังเกตในการเปรียบเทียบกันนะคะจำนวนนับที่มีหลักเดียวนะคะย่อมน้อยกว่าจำนวนนับที่มีสองหลักเสมอนะคะเช่น เก้า น้อยกว่า เก้าสิบ เก้า มีหลักเดียวส่วน เก้าสิบ สองหลักมันก็จะน้อยกว่าอยู่เสมอนะคะ การนับจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะจำนวนสองจำนวนนั้นอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันอย่างใดอย่างหนึ่งกรณีสองจำนวนไม่เท่ากันจะต้องมีจำนวนหนึ่งต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าอีกจำนวนหนึ่งเสมอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเรียนเรื่องการเปรียบเทียบมีอยู่กี่วิธีลูกมีสามวิธีด้วยกันใช่ไหมคะนักเรียนเข้าใจไหมคะอ่ะคิดว่าพอจะเข้าใจนะ อ่ะวันนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะให้ทำข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะข้อที่หนึ่ง ก็บอกว่าให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับลงในวงกลม แสดงจำนวนการเปรียบเทียบจำนวนนะคะมาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ สามสิบสี่กับสี่สิบสามเราจะเปรียบเทียบที่หลักสิบก่อนนะคะหลักสิบตัวหน้าก็คือเลขอะไรคะเลขสาม เลขสามอยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับสามสิบ ตัวข้างหลังเลขที่อยู่ในหลักสิบก็คือเลขอะไรคะเลขสี่มีค่าเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับสี่สิบนะคะสามสิบ กับสี่สิบ สามสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบคะอ่าถูกต้องค่ะน้อยกว่าสี่สิบนะคะดังนั้นสามสิบสี่จะต้องน้อยกว่าสี่สิบสามนะคะนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าลงไปค่ะแหลมๆนั่นนะคะ ส่วนข้อที่สอง หกสิบบวกด้วยห้าก็บวกกันก่อนหกสิบบวกด้วยห้าก็ได้หกสิบห้าก็ใส่หกสิบห้าตรงเครื่องหมายบวกไปก่อนนะคะค่อยเปรียบเทียบกันหกสิบห้ากับหกสิบห้าใส่เครื่องหมายอะไรคะเท่ากันถูกต้องค่ะ ส่วนข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ส่วนที่มีเครื่องหมายบวกก็ให้นักเรียนบวกกันก่อนแล้วค่อยเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ ข้อที่สองค่ะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่อยู่ระหว่างห้าสิบเก้าและหกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้าแล้วอะไรคะอ่าหกสิบถูกต้องค่ะนักเรียนก็เขียนเลขหกสิบลงไปนะคะ ข้อที่สามเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยอยู่หนึ่ง ก่อนจะถึงหนึ่งร้อยก็คือเลขอะไรคะอ่าเก้าสิบเก้าถูกต้องค่ะ อ่าให้นักเรียนทำส่วนที่เหลือได้เลยนะคะลงมือทำต่อได้เลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็มาเปรียบเทียบเฉลยนะคะ ว่าตรงกับเฉลยหรือเปล่า ถ้าใครทำถูกหมดทุกข้อก็แสดงว่านักเรียนเก่งเข้าใจนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกทุกข้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกบ่อยๆ ก็จะเก่งเองนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ